ก็สวัสดีนะครับผมท่านที่ติดตามเพจของ Hotel Sierra 4 Quebec Kilo November นะครับ ก็ต่อยอดกันนะครับ สำหรับ การปรับตั้งค่าของเจ้าตัว Auto Tuner นะครับหรือ ATU 100 นะครับ เครื่องจีนนะครับ ที่ เคยลงให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่ามีการปรับแต่งยังไงนะครับ วันนี้มาดูอุปกรณ์นะครับว่าตอนที่จะต้องใช้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เจ้า picit นะครับ picit 3 นะครับ อันนี้ก็สั่งมาจาก Lazada นะครับ Lazada หรือไม่ก็ Shopee เนี่ย ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ มาพร้อมกับสายตัวนี้นะครับ สาย Data นะครับ แล้วก็ตัวสาย USB สำหรับเสียบ ต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นรุ่น USB ตัวเดิมตัวเก่านะครับ แล้วก็เจ้าตัว ATU 100 รุ่นนี้นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับที่ใกล้เคียงกันนะครับ น่าจะเป็นบอร์ดเดียวกันนะครับ นะเป็นของ เจ้าของบอร์ด ที่ใช้ก็คือเป็น เดี๋ยวอ่านก่อน November 7 เนี่ยนะ November 7 Delta Delta Charlie นะครับ เป็นเวอร์ชันนั้นนะครับ ที่เอามาใช้ในการทำ ปรับแต่งตัวนี้นะครับ สำหรับ คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่ต้องดาวน์โหลดนะครับก็คือตัวนี้นะครับ โปรแกรม picit 3 นะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับทาง Google นะครับก็คลิกเข้าไปแล้วก็โหลดมา ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ
ส่วนนี้จะเป็นหน้าตาของ ATU นะครับที่เวลาเปิดเครื่องออกมานะครับ ส่วนที่ทำมานะครับจะเห็นว่า มีการดัดงอนะครับแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ สายทั้งหมด 4 สายนะครับเข้าไปยังจอ LCD ข้างหน้านะครับ ผมก็เลยทำการบัดกรีออกนะครับ เพื่อที่จะให้เหลือเขี้ยวไว้สำหรับที่จะเสียบสายแพรเข้าไป หลังจากนั้นก็นำสายแพรนะครับมาเสียบเข้ากับขั้วที่เป็นเขี้ยวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเรียงตามสีนะครับ นะจะได้ดังรูปนะครับ ทำการเชื่อมต่อสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ลืมบอกไปว่านะครับการโหลดนะครับก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ เว็บของ picit นะครับ 3.1 ดังหน้าตาที่โชว์ตรงนี้นะครับ โหลดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย นะครับ ก็ติดตั้งลงเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการรันโปรแกรมขึ้นมานะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ครับแล้วก็เลือกตัวบนนะครับ แตกไฟล์ออกมานะครับ หน้าตาของโปรแกรมที่อยู่เดสก์ท็อปเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มีการเชื่อมต่อสาย USB ต่างๆครบหมดแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ดูตรงกรอบสีเหลืองนะครับ ก็บอกว่าให้คลิกเข้าไปที่คำว่า Tool นะครับ Tool นะครับ คลิกเข้าไปปั๊บ ทำตามเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมายังที่ดาวน์โหลด PICkit นะครับ แล้วก็ทำการ read นะครับ หลังจากที่โปรแกรมนะครับ อ่านเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูตัวเลขข้างล่างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวเลขหลายหลักนะครับ แล้วก็หลายบรรทัดนะครับ เราไปเริ่มแก้ไขทีละบรรทัดกันเลยนะครับ ตำแหน่งที่เราจะพูดถึงนะครับ ลองดูตามตัว cursor นะครับ อันนี้นะครับ เลขจากเดิม 00 แก้เป็น 40 นะครับ แก้ตามเลยนะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับ จาก 10 ก็แก้เป็น 05 นะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ สรุปแล้วนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีการแก้อยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ ตามวงเลยนะครับ แล้วก็ทำการ write โปรแกรมนะครับ กดเลยนะครับ เครื่องก็ทำการ รันโปรแกรมนะครับ ไปตามนี้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้มันทำการทดสอบก่อนนะครับ ลองเปิดเครื่องแล้วก็กด calibrate ปุ่มสีเขียวนะครับ อันนี้ใช้เครื่อง QRP นะครับกำลังส่งไม่ถึง 5 วัตต์นะครับ เป็นการทดลองครั้งแรกก่อนที่จะทำการ ปรับจูนนะครับอีกนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงครับ สรุปว่าครั้งแรกเครื่องยังไม่ทำงานครับ
ครับก็โอเคนะครับสำหรับท่านที่ดูมาจนถึง ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ เชื่อมต่อนะครับตัว PICkit 3 ตัวนี้ลงไปกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ตัว Tuner เราเข้าไปแล้วนะครับ ของผมเองนะครับก็ พบว่านะครับหลังจากปรับตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ลองใช้งานดู ยังใช้งานในระดับกำลังส่งต่ำๆที่ประมาณ 1 วัตต์ ยังไม่ได้นะครับ ก็เลยกลับมาย้อนดู วิดีโอของ ฝรั่งไว้นะครับ ที่เขาให้ทำให้ดูนะครับ ก็เลยพบว่า มีอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำก็คือ การลดจำนวน คอยหรือว่าการพันรอบ ไอ้เจ้าตัว balun หรือว่าอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งของเดิมมันจะมีอยู่ประมาณ ข้างละ10 รอบ นะครับ นะเพราะว่ากดยังไงมันก็ไม่ลงนะครับมันไม่ทำงานต้องอาศัยกำลังส่งที่ประมาณ 7-10 วัตต์นะครับถึงจะทำงานได้นะครับคราวนี้ก็เลย เอาไงละไหนๆก็มาถึงนี้ละก็เลย ทำการรื้อนะครับรื้อตัวนี้ออกให้เหลือข้างละ5นะครับ อันนี้นะข้างละ5นะครับ เอาได้ชี้ดีอันนี้ก็ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะครับ ฝั่งละ5นะครับบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมของมันนะครับ แล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยว จะสาธิตนะครับหลังจากที่ประกอบเข้าไปเรียบร้อย ลงโปรแกรมแล้วนะครับแล้วก็ปรับลด จำนวนรอบของตัวนี้นะครับลงเหลือ5รอบ นะครับ มาดูการทำงานนะครับด้วยกำลังส่งต่ำๆนะครับ ปกติแล้วตัวเครื่อง QCX Mini ตัวนี้จะไม่สามารถที่จะใช้ tuner ตัวนี้ได้ นะครับ ลองมาดูซึ่งตัวนี้มันมีกำลังส่งอยู่แค่ประมาณ2วัตต์นี่แหละนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิต การใช้งานนะครับ เจ้าตัว tuner ที่มีการปรับ ตั้งค่านะครับ กับเจ้าตัว QCX Mini ตัวนี้นะครับซึ่งมีกำลังส่ง อยู่ที่ประมาณ2วัตต์นะครับ ก็เลือกความถี่ที่ไม่มีการใช้งาน นะครับก็ลดลงไปซะ นะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ต่อสาย paddle เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็มาเปิด เจ้า ATU 100 ตัวนี้นะครับ เปิดปุ่ม ในหน้าจอแสดงผลแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในการใช้งานตัว ATU 100 ตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะ ใช้งานต้องมีการปรับ calibrate เครื่อง โดยการกดปุ่มสีเขียว1ครั้งนะครับ ปั๊บเข้าไป นี่นะครับ ตรงคำว่า SWR ต้องขึ้นคำว่าจูนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ เอาละครับคราวนี้ มาดูนะครับ นี่มือที่อยู่ไกลๆนี่คือ paddle นะครับเดี๋ยวจะกด paddle ไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะว่ากดจากเครื่องอื่น นะครับส่วนหน้าจอก็มาจ้องตรง หน้าตัว ATU ไว้นะครับจะกดคีย์แล้วนะครับ เอานะครับ พร้อมแล้ว เริ่ม ปั๊บเรียบร้อย กำลังส่งอยู่ที่ 2.9 วัตต์นะครับตัว QCX Mini ตัวนี้นะครับอันนี้มือกำลังกดคีย์อยู่นะ ปล่อยก่อน กดน้ำปั๊บ กำลังส่งอยู่ที่ 2.8 VSWR อยู่ที่ 1 1.7 1.8 นะครับ ดูที่ปลายสายอากาศก็ประมาณ 1.9 วัตต์ว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค ก็ถือว่า ถ้าเจ้าเครื่อง QCX ตัวนี้สามารถ สั่งการให้ tuner ตัว ATU 100 ตัวนี้ทำงานได้นั่นก็แสดงว่า กำลังส่งต่ำๆของเครื่องอื่นๆก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณเจ้าของวิดีโอคลิป นะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับที่เป็น ต้นแบบในการนำเสนอคลิปในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ GWU ครับ73ครับ